นี่พี่น้องเอ้ย แม่น้ำมนต์ เก็บอาการตื่นเต้นบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง
ขออภัยในความตื่นเต้นด้วยครับพี่น้อง ดอกงามๆครับเห็ดก่อมื้อนี้
มันอยู่ใกล้จุดหมองพีแข้งหน้าพี่น้องก็เลยแบบ
อยู่ในทางรถแล่นพอดีครับพี่น้อง
ก็เลยแบบตั้มโตบ่ถือเลยพี่น้อง
นี่อีกครับผม
โอ้
เมื่อวานปนแซ่บแซ่บครับปนใส่กันกับเห็ดไข่โพดครับพี่น้อง
พี่น้องห่มเดียวนี่แหละบ่ทันได้ไปไสอยู่
โอ้ยดอกกำลังงามครับพี่น้อง เคลียร์เบิ่งดอกหน่อยเพิ่นแหน่เด้อ ยันเหยียบ
โอ้ยบานกับบานงามเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ยอยู่ไกลทางอีหลี
เกือบเหยียบเอาครับพี่น้องเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งทางเด้อครับ เก็บแล้วแล้วเดี๋ยวสิถ่ายทางให้เบิ่งว่าอยู่ติดทางอีหลีครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนหกหกพี่น้อง พ้อกันกับห้าคนตกปลาหาเห็ดพี่น้องมาค่ะมาหมาน้ำกันมื้อนี้มาเลย
ไปครับ
เฮากับพ่อเลยพี่น้อง
ดอกแรกแห้งมันครับ
ดอกเล็กแหกมันพี่น้อง เห็ดเพิงอีตัน
ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
ไปค่ะไปหาหมูมัน
ไปหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับ ครับพี่น้องครับพิกัดมื้อนี้กับป่ายางนาบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ ไปครับผม
เออพี่น้อง เพิ่นยืนถาเลยนี่ ยังแข็งอยู่เด้อค่ะ
เฮ็ดหยังแม่น้ำมนต์
เห็นแล้วหน้าอ่อน
เห็ดรังอ่อน สามดอกครับพี่น้อง
จะได้คือออกหน่อยเทละพี่น้องเอ้ย
มีอีกดอกหนึ่งครับ
ทั้งห้อยเขาเคลียร์ขนาดได้ละพี่น้องเอ้ย จะจังไดบุนี่ ไปค่ะไปตามเบิ้ง
ไปครับผม
พี่น้องเอ้ย
ขอโฮมเฮ็ดกอครับผม
เอามาพอ เอามาพอห่มมันได้เลยเด้อพี่น้อง โอ้ยปวกคือกินหอดข้างในพุ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs> กินขาไปแล้วครับ
เด็ดแต่ดอกมัน มีหลายดอกอยู่พี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย แม่น้ำมนต์ เก็บอาการตื่นเต้นบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง
ขออภัยในความตื่นเต้นด้วยครับพี่น้อง ดอกงามๆครับเห็ดก่อมื้อนี้
มันอยู่ใกล้จุดหมองพีแข้งหน้าพี่น้องก็เลยแบบ
อยู่ในทางรถแล่นพอดีครับพี่น้อง
ก็เลยแบบตั้มโตบ่ถือเลยพี่น้อง
นี่อีกครับผม
โอ้
เมื่อวานป่นแซ่บแซ่บครับป่นใส่กันกับเห็ดไข่โพนครับพี่น้อง
หวานขนาดเลยพี่น้อง ขนาดใส่พริก
มีอีกเด้อครับผม
บักหลายก็ยังหวาน
ยังบ่เบิดครับ
พี่น้องห่มเดียวนี่แหละบ่ทันได้ไปไสอยู่
โอ้ย ดอกกำลังงามครับพี่น้อง
อ๋อ
มันเป็นจุดรถแล่นผ่านครับ สงสัยเขาเจ้า
เนี่ย
เอานั่นกำลังสิเว้านี่แม่น้ำมนต์
<laughs> ไม่ใช่เขาเจ้าเหมือนบ่จ๊ะ
เขาเจ้าแบบ
เปล่าบ่จ๊ะ
มันเป็นทางแบบจังหวะบิดรถออกนะพี่น้อง สิแนมก็บ่ได้สิเลี้ยวก็บ่ได้ครับพี่น้อง
อ๋อเอาก่อนดอกนี้
เก็บก่อนเก็บก่อน
พูนอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกนั้นก็
<laughs>
กำลังพอดีปิ้งป่นครับ
อืม
เคลียร์เบิ่งดอกน้อยเพิ่นแหน่เด้อ ย้านเหยียบ
โอ้ยบานกับบานงามเด้อพี่น้อง
ไปครับพี่น้องเห็นอีกอยู่ครับ
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยอยู่ไกลทางอีหลี
เกือบเหยียบเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่งทางเด้อครับ เก็บแล้วแล้วเดี๋ยวสิถ่ายทางให้เบิ่งว่าอยู่ติดทางอีหลีครับพี่น้อง
นั่นเห็นบ่พี่น้องใกล้ทางอีหลีเด้
<laughs> ยังบ่เบิดครับพี่น้อง ถอยมาครับ
พี่พี่น้องเอ้ย
มีอีกครับ
นี่อีก
ดอกพอดี พอดีแกง พอดีป่นครับพี่น้อง
อ๋อไปย้อนมาก่อนเขาเนาะ
<laughs>
พลา พลาแม่น้ำมนต์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลอยซองกระตาเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง
คุณน่ะ
อืมแดงจึ่งครึ่งอีกแล้วครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับบัดนี้
บ่พี่น้อง หมดเด้อ
บ่แม่นเหยียบเอาแล้วบ่พี่น้อง
เด้อ ไอ้ลบหน้าลบหลังอยู่นี่
บ่ทันได้เคลียร์เบิ่งครับ เก็บเอาแต่ดอกที่เพิ่นโผล่
ไปพี่น้องเบิ้งสิเคลียร์เบิ้ง
ให้แม่น้ำมนต์เพิ่นเคลียร์หาครับ
โอ้
นี่บาดนี้พ่อน้ำมนต์ขออนุญาตร้อยหมานเด้อครับพี่น้อง อาดดอกงามๆคือกันครับ แต่จังสิให้เพิ่นปาดดินออกครับผม นี่ครับพี่น้อง อยู่ติดทาง ทางรถมอไซค์ครับ ก็เลยต้องฟ้าวเก็บแหน่จักหน่อยครับผม ไปครับ ไปต่อครับผม
โอ้ยพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดไข่หน้าหวาน
แกงแซ่บคือกันครับเห็ดชนิดนี้
งามงามพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็ดหยังแม่น้ำมนต์
เห็ดหน้าแหละ
เอ้ยครับ ดอกงามๆครับ
โอ้ยป่ายางหน้าออกแล้วเด้อพี่น้อง แล้วแต่ไผสิมาน แล้วแต่ไผสิหงโฮมเด้อบาดนี้
อันนี้ปลาย่างหน้าเด้อครับพี่น้อง พ่อน้ำมนต์มาป่ายางนาครับมื้อนี้ ป่ายางนาบ้านหนองเม็ก
โอ้ ยเห็ดงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดหูห่มหูหม่องกะ มาลองเบิ่งเด้อครับผม ยังบ่เบิดเด้อครับ
อุ้ยหมู่นี่แห้งงามพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดินออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกำลังโผล่พ้นดินนึกว่าแต่เห็ดเพาะครับพี่น้อง เป็นขาวๆเลยครับ โอ้ย
อุ้ยระเบิด
สะออนน้ำแม่น้ำมูลครับพี่น้องเบิ่งนี่
มัน เฮ็ดมันงามอยู่พี่น้องฝนบ่ตกใส่แต่ว่าครึ้มมาเลยพี่น้องกำลังว่าเหมือนวังหนึ่งหัน อู้
งามๆครับผม
อุ้ยพี่น้อง
เกือบบ่เห็นครับ
แขนอันตัน พุ่น นึกว่าดอกขาวมันได้วังหนึ่งพี่น้อง
ดอก หลังดำแนมเกือบบ่เห็นครับพี่น้อง
โอ้ยอยู่ผู้เดียวอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดดอกเดียวอีกแล้ว
เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับผม
พี่น้องพุ่นนะ
ได้ยื้อเอาเด้อพี่น้องค่าน้ำ เฮ็ดเผิงอีตันคือเก่าครับผม
โอ้ยดอกอ่อนขนาดพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ
โอ้ยดอกกำลังพอกินเลยครับอ่อนๆมีอีกครับ
มีอีกได้อพี่น้องพุ่นเด้ เอา
นี่ตัวนี้แห้งแนมยากครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็อ่อนๆงามๆครับผม
ได้อีกดอกนึง
มีอีกดอกหนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกออกดำๆแนมยากยากครับ
มันออกใหม่มันยังอ่อนสีมันเลยแบบนี้พี่น้องมันแนมยาก
แบบรุ่นหลังเหลืองนั่นเห็นง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผมเพื่อเพิ่นมีหมู่เพิ่น ปกติเพิ่นออกเป็นหมู่นะพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ
พี่น้อง
เห็ดบดดินครับผม
เข้ามาป่าใหม่เข้ามาพอเฮ็ดบดดิน
ถอยขึ้นมาป่าซี่ครับออกจากป่าย่างหน้าเลยพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดบดดินป่าซี่ครับบัด ออกใหม่ก็มีเด้อครับผม ดอกงามอยู่เนาะแม่น้ำมูล
แม่นค่ะ
ออกใหม่ก็มีครับงามๆครับผม
หาเบิ่งบัดนี้
หลุนน้ำกันป่าซี่ครับบัดนี้ ปาดพี่น้องครับ พอกันตอนเฒ่าครับผมเห็ดเผิงนกยูง แต่ว่าผมสิบ่แตะต้องเพิ่นเด้อครับเพิ่นเฒ่า สิปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่แหละครับผมเห็ดเผิงนกยูงครับ ดอกใหญ่ขนาดพี่น้องแต่ว่าเฒ่าแล้วครับผม
โอ้ จักสิว่าแนวใดพี่น้อง
เห็ดเผิงนกยูงครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ
โอ้ย
จงดอกเฒ่าไว้ได้ดอกนุ่มครับบัด โอ้ยแหลมกิดลิดบ่แม่นหนามพี่น้อง
สมบูรณ์แบบแห้งพี่น้องเอ
ให้พ่อ้แม่พี่น้องเบิ่งชัดๆดูแม่น้ำมนต์
ย พุ่นน่ะ
ว่าแม่นเทียนเนาะ
พุ่นน่ะ แม่นค่ะอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับพี่น้องออกห่างแฮงครับ ห่างจากดอกเฒ่าๆว่างหันพี่น้องห่างแฮง ได้อยู่ยี่สิบเมตรครับย่างออกจากออกดอกเฒ่าเมื่อกี้นี่พี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนครับผมเทื่อเพิ่นมีหมู่ครับ
พี่น้อง
ออกห่างกันอีหลีครับพี่น้องกำลังพ้อหมู่เพิ่นครับ ดอกพอได้อยู่เนาะแม่น้ำมนต์
พอได้ค่ะพอได้
เอ้ย
อืม
ดอกงามอยู่ครับผม
น่ะ
ท้องยังอ่อนๆอยู่ครับ
แม่นค่ะ
ไปครับลุ้นกันต่อครับ
โอ้ย
ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมาสรุปเห็ดกันครับว่าผมกับแม่น้ำมนต์หมานบ่มื้อนี้ได้หลายได้น้อยปานใดมาเบิ่งกันครับผม สองกระตาน้อยๆครับ
หมานอยู่พี่น้อง
อันนี้กระตาแม่น้ำมนต์เพิ่นถือเด้อพี่น้องกะเครื่องกระตาของเพิ่นอยู่ครับ
เห็ดรวมคือกันค่ะพี่น้องเห็ดกอบาน ส่วนมากมีแต่เห็ดบานอยู่ในนี้ค่ะ
ครับผมแต่ว่าดอกงามอยู่เด้อพี่น้องอันนี้กระตาที่พ่อน้ำมนต์ถือครับ
ดอกจุ๋มเอาไว้นี่ค่ะเห็ดกอ
ดอกจูมดอกงามอยู่นี่เบิดครับ
หลักๆ
ส่วนมากเป็นเห็ดกอครับข้างล่าง เห็ดกอจูมครับพี่น้อง อันยาวๆแหลมๆนั่นเห็ดเผิ่งนกยูงเด้อครับผมดอกงามๆเลยครับ สรุปแล้วก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
มันพอได้แกงได้กินอยู่พี่น้อง
ครับพ่อแม่พี่น้องครับสรุปแล้วมื้อนี้ก็คือสิหมานส่ำนี้ล่ะครับผม จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์นำแหน่เด้อครับผม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พี่น้อง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ